ถิน
เจ้า
ตัวฮู้ก่อ
ว่า
ป้อตัวนะ
อะไรอย่าง
คริสเอ่อวันฮาโลวีนนะป้อตัวซื้อขนมมาเต็มนั่นน่ะ
แม่นแล้วบ่มีไผเอามาเอาไปวะ
บ่มีละ บ่มีละอ่อนมา เคาะประตูสักคน
เป็นอย่าง บะหมี่ฟักทองบะหมี่ไฟบะหมี่อย่างในฮาโลวีนบ้านเฮาปอบก็แม่บ่ decorate อะอย่างเลยแล้วคิดว่าเด็กจะมาติ้งตองติ้งตองบ่บ่บ่ใจแม่
แม่ฮู้แต่แม่บ่ฮู้ไงว่าป้อซื้อขนมมาไว้เพราะว่าปีนี้ถ้าเฮาบ่บ่
ฮาริโบป้อซื้อมาเยอะมาก
ถ้าเฮาบ่ ถ้าเฮาบ่จุดเทียนกับมีฟักทองอยู่หน้าบ้านน่ะเขาจะบ่ละอ่อนจะบ่เข้ามาไง
แม่น แม่นแต่ป้อบ่ฮู้แต่
ประมาณ สองทุ่มเกิง ป้อว่าอ้าวเป็นหยังบ่มีเด็กมากดออดบ้านฉันว่าอ้าวเด็กตัวเป็นคนอังกฤษแต่แต่ตัวบ่ฮู้กันถ้าตัวบ่จุดเทียนเขาบ่จะเข้ามาเพราะเฮาบ่ได้ร่วมมันก็
เขาบ่จิมาแต่ มันต้องมีไฟหรือว่าเป็นเอ่ออะไรอย่างก็ pumpkin ฟักทองมันต้องมี
อืม
นึกว่าป้อจะฮู้
ก็ยังบ่ฮู้ตัวว่าป้อตัวเป็นคนที่ไหน
<laughs> บ่ใจคนอังกฤษหรอกถ้าจะเอีย
เออสงสัยป้อปู่ย่ารับมาเลี้ยงบ่ฮู้ทิน
เออแม่น
adopt บ่
แม่นอาจจะ
อืม
แต่บ่มีไผเอาไปเลย
ลิตัวบ่อยู่บ้านนี้
ถิ่นไปอยู่กับเปลี่ยนแน่ ถ้าถ้าถิ่นอยู่บ้านถิ่นจะย่าอย่างโลติ้งตอง
อืม <chuckles>
happy happy trick or treat
ที่ อืม
trick or treat ขอเอาขนม no
แม่ก็บ่ฮู้จะฉลองกับไผ
หนูอ่ะสลองไปปาร์ตี้เมากันกินกันสนุกกัน
อืมแม่ก็เหงาอยู่บ้านกับป้อคนเดียวป้ออยู่บนแม่อยู่ลุ่ม
เสียใจด้วย เสียใจด้วย
แล้วป้อก็ซื้อขนมมาเต็มนั่น
เออเห็นอยู่ฮาริโบ
แล้วก็บ่บอกแม่ว่าเรามีให้มาสักคน <chuckles>
เพราะว่าบ่มีไฟ
สอง สองปีแล้วนะ
พ่อบ่ฮู้อะอย่างสักอย่าง tradition Christmas อะอย่างก็บ่ฮู้
อืม เออเป็นคนที่ไหนกันแน่
อืม
ก่ายก็ป้อตัวนะ
บ่ไก
ฮะ
เนาะบ่
เบื่อก็เบื่อป้อคนนี้ก็
<laughs> บ่
<chuckles>
เบื่อแม่จม ตลอดเวลา
แม่ขี้จมบ่
คิดสุดๆที่นึกว่ายายจมเก่งอุ้ยเจอแม่นี่เก่งสุดละ
<chuckles> แล้วตัวแล้วตัวโจเถียงเถียงเก่งแต่
ไม่ได้เถียงเขาอู้กันเป็น conversation อันนี้ไม่ใช่เถียง
ทิน แล้วก็ทินต้องเถียงเอาชนะแม่ตลอดเลยเนาะ
ถูกต้องค่ะ
เออตัวต้องไปโต้วาทีนะ
โตวาที
คือเถียงกับคนที่เขาเถียงกันนะนะ
ถูกต้องค่ะหนูต้องไปสุดเลยค่ะ
อืม <chuckles> แล้ว
ขอบคุณนะคะ
แล้วเย็นนี้เราจะกินอย่าง
แม่ว่าจะไปเลี้ยงถิ่นน่ะแต่มีงบปัจจัย <laughs> แม่ว่าทินทินวันนี้จะปาไปกินข้าวนะเขาแค่สั่งคนละจาน มีงบนะถิ่นก็บอกว่าถ้าเป็นเจอี้กินข้าวที่บ้านดีกว่าบ่ต้องมีงบอ่ะ
<chuckles> ไม่ใช่ แม่บอกว่าตัวก็ตั้งสั่ง
ใช่
starter ให้อันหนึ่งแล้วก็สั่ง main course ให้อันหนึ่งแม่ก็เหมือนกันไงแม่ก็สั่ง starter กับ main course
อ๋อนึกว่าแบ่งกัน อันนี้ไม่ได้แบ่ง
บ่ไม่ได้แบ่งตัวมาทำงานให้แม่แล้วในวันค่ำแม่จะเลี้ยงตัวไง
อ๋อ ขอบคุณค่ะคุณแม่ ไป ไปกินแล้วเนาะเออ
จะ
แต่เราต้องไปกินกับแม่แค่นี่สี่สามโมงละ
ตัวนัดก็เปิ้นไว้บ่ใจ นัด
เปลี่ยนแม่ไปใจ
นัดไปยังหยัง
เปลี่ยนแม่ไปใจ
ไปเก็บเกาลักบ่ใจ
แม่ไปเก็บเก่าลักอยากเก็บเก่าลักมันมีปัญหาบ่แม่ ที่อยากเก็บเก่าลักอ่ะ
บ่อันก็
พ่อมีผู้ชายไปตัวนี้อะ
โอเค อันก็หีบไปเลยไป
ไป